ทำยังไงถ้ารู้สึกว่ายังเก่งไม่พอในงานศิลปะ นี่ relate กับสิ่งนี้มากเลย เพราะนี่เป็น perfectionist แต่ก็ต้องถามว่าความเก่งพอแล้วในงานศิลปะเนี่ยมันคืออะไร แล้วความเก่งไม่พอของเราเนี่ยมันก็ไม่เท่ากับความเก่งไม่พอของคนอื่นด้วย โปรดจำไว้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากๆนะครับ เธอรู้สึกว่าเก่งไม่พอเพราะว่าเธอแคร์กับสิ่งนั้นมากๆ อ่ะ มาลองมองกันว่าการฝึกศิลปะ การฝึกวาดรูปเนี่ยคือการเดินทางไกลแสนไกล เส้นทางของเราทุกคนเนี่ยไม่เหมือนกัน จังหวะในการก้าวเดินของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แล้วพอเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ย เป้าหมายของเรามันก็จะไกลออกไปเรื่อยๆ เพราะว่าจุดหนึ่งพอเราไปถึงมันได้แล้วเนี่ย เราจะมองเห็นเป้าหมายอันใหม่ เราเริ่มเก่งขึ้นมานิดนึง เราจะรู้สึกอยากแบบอยากดีขึ้นกว่านี้อีก อยากเป็นอะไรที่มากกว่านี้อีก ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเรายังไม่พออยู่ตลอดเวลา แต่ถามว่าได้ลองหันไปดูข้างหลังบ้างหรือยัง เส้นทางที่เราเดินมาน่ะ ตัวเราปีนี้กับตัวเราเมื่อปีที่แล้ว ถ้าลองวัดกันดู เอ้า มันก็มีการเติบโตการพัฒนาบ้างล่ะ เราในเมื่อวานกับเราในวันนี้อาจจะเดินขยับมาแค่แบบแค่ก้าวเดียว แต่มันก็คือการเดินทางใช่ไหม แล้ววันนี้เธอเก่งพอสำหรับวันนี้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดินทางกันต่อนะครับ แล้วทุกคนคิดว่าไง มีคำถามมีคำตอบ พิมพ์มาคุยกันครับ